ครับก็สวัสดีครับมาฟังวิจารณ์มวยไทย7สี 8 พฤศจิกายน 63 รองคู่เอกนะครับ จะเป็นภาค 3 นะครับ เชียร์ใครดีนะครับ พิกัด 137 ปอนด์นะครับ ระหว่างนักรบแฟร์เทคนะครับ จะเจอกับศิวกรนะครับ เกียรติเจริญชัยนะครับ มาดูสถิติการพบกันของคู่นี้ครับ ชกกันมา 2 ครั้งนะครับ นักรบชนะคะแนนศิวกรนะครับ ชกกันในพิกัด 120 ปอนด์ลุมพินีนะครับ แล้วก็มาชกอีกครั้งหนึ่ง132 ปอนด์133 ปอนด์ช่อง7สีนะครับ เป็นศิวกรครับ แก้มือชนะคะแนนนักรบไปได้นะครับ ส่วนวันนี้ก็จะส่วนอาทิตย์นี้นะครับ 8 พฤศจิกายนก็จะชกกันในพิกัด 137 ปอนด์ มาดูทางด้านมุมแดงครับ นักรบ หัวจิตหัวใจแกร่งครับ อาวุธมวยหนักแรงหลากหลายครับ วงนอกมีหมัดและแข้งนะครับ ที่ออกได้รุนแรงและหนักหน่วง วงในนะครับของชอบเลยนะครับ ประเภทเกาะติดคิดตังนะครับแต่เกาะไม่ติดก็คิดอีกทีนึงนะครับ มาดูทางด้านมุมน้ำเงินครับ ศิวกร มวยขวาฝีมือดีครับ นอกได้ในสู้อยู่ค่าย BK นะครับ ไม่ดีไม่ปล่อยให้ขึ้นชกแน่นอนครับค่ายนี้ เชิงมวยประเภทมวยนะครับ ดักทำคะแนนนะครับ วงนอกมีแข้งและหมัดนะครับ วงในมีไล่แขนสู้ ดักเข่าแทงนะครับ ถอยหลังก็ได้เดินหน้าชกก็ดีนะครับ หัวจิตหัวใจดีไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ มา 100% แน่นอนนะครับ สำหรับคู่นี้ก็พิจารณากันเองนะครับ แต่ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องด้วยแล้วกันครับ ขอบคุณครับ